สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม kunsakrit Channel นะครับ <laughs> วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกับเจ้าปืนนี้เลยครับ cr-56 amax นั่นเองครับผม เป็นปืนที่อยู่นอก meta นอกกระแสและก็นอกใจใครหลายๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าปืนเนี้ยใน rank อะหรือว่าในโหมดอะไรก็ช่างอะไม่เคยมีใครเอามาใช้นานแล้วอะเหมือนว่ามันเป็นปืนที่แบบยังไงอะโดนทอดทิ้งอะ มันจริงๆก็เพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ว่าแบบด้วยกระแสที่ว่าปืนใน meta มันมาแรงอะเลยกลบเจ้าปืนตัวเนี้ย จนมันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่มีที่ว่างให้มันหายใจแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู trick การแต่งปืน การควบคุม การทำให้มันยิงทั้งแบบยิงไกล ยิงใกล้ ยิงระยะกลางเงี้ยยิงได้ดีมากๆเลยนะครับ ปืนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่คุมง่าย แรง เร็ว กระสุนเยอะนะครับ ดีทุกอย่างเลยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในสายตา เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคนมาดูของแต่งที่ผมแต่งใช้ใน rank กันเลยนะครับผม มาเรามาดูกันเลย เข้ามานะครับ มับ มาดูของแต่งกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู stat เริ่มต้นของตัวปืนเซตที่ผมแต่งก่อนเลยนะ-4ระยะเวลาเล็งยิง บวก 5% ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง -5 ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง -2.7 แรงดีดแนวตั้ง ซูม บวก 10 ความจุแมกกาซีน 35 ระยะ damage และ6 -6 แรงดีดแนวนอนนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกเลย มับ ปิดนี้ก่อน ชิ้นแรกเลยนะทุกคน ผมแนะนำเลยนะ ปากกระบอกเนี่ย ในตอนเนี้ยพวกกระแส meta แบบ ช่องอื่นๆ หรือใครหลายๆคนนะอาจจะฮิตใส่ปากกระบอกเก็บเสียงเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าแบบมันได้ระยะ damage มากขึ้น และแถมมันเก็บเสียงด้วย แต่ว่ากับเจ้าปืนตัวนี้ cr-56 amax เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับปากกระบอกตัวเนี้ย ผมเลยเปลี่ยนนี่เลยดีกว่า ถึงมันจะได้มีดีที่เก็บเสียง ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับ MIP Quantum Long นะครับลำกล้องปืนตัวนี้เลย บวกทุกอย่างเลยนะทุกคน ถึงมันจะลบเนี่ยมีพวกบวกระยะเวลาเล็งยิง -15 ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง -4 ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเรามีเจ้าของชิ้นนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีเนี่ย มาชิ้นต่อไปกันก่อน กล้องเล็งนะครับ ผมพูดก่อนเลย ว่าถ้าเกิดใครชินกับ iron sight ของตัวปืนนะก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ผมถนัดใช้กล้องเล็งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่นะครับ เนี่ยที่ผมพูดมาตะกี้ ว่าทำไมผมถึงใช้ปากกระบอกปืนตัวนั้นนะมันมีข้อเสียมันลบเนี่ยพวกระยะเวลาเล็งยิงอะผมมาใส่เจ้าตัวนี้แทนเนี่ยไม่ติดพานท้ายเนี่ยมันจะลบข้อเสียของปากไอ้ลำกล้องปืนตัวเมื่อกี้ไปหมดเลยนะทุกคน เหลือแต่ผลบวกทั้งนั้นเลยนะ มาครับชิ้นต่อมาชิ้นที่ 4 พระเอกของเรา OWC Laser Tactical นะครับ ใส่อยู่แล้วทุกปืน นะครับ และนี่เลย magazine ผมบอกเลยนะว่าเจ้าปืนตัวนี้ cr-56 นะครับ amax เนี่ยมันเป็นปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนที่เร็วอะ บางที 30 นัดนะยิงแป๊บเดียวอ้าวหมดแล้วเหรอ มันรู้สึกไม่สะใจอะ แล้วบางทีมันยิงลูก2ตัวไม่ทันอะ เลยแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ แม็กบวกอีก 10 นะครับ แม็กตัวเนี้ยใครอย่าไปใส่นะทุกคน บางคนเอาไปใส่อะแล้วแบบไม่ได้ดูเนี่ย ข้อเสียของมันอะยิงแบบกึ่งอัตโนมัติอะมัวแต่ดูข้อดีของมันอะแล้วดู stat ตัวปืนอะบวก damage บวกความแม่นยำบวกระยะ ยิงบวกการควบคุมอะไรเงี้ย คิดว่ามันจะดีอะ แต่จริงๆพอไปใช้จริงมันจะเป็นยิงแบบทีละนัดแปะแปะแปะมันต้องกดยิงทีละนัดนะทุกคน นะครับ บอกไว้ก่อน นี่ผมเลยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องซ้อมว่าเจ้าปืนตัวนี้จริงๆอะก็เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับ ที่ว่าแบบเหมือนโดน buff มาเงียบๆอะแต่ไม่มีใครรู้อะเดี๋ยวผมพาไปดูทำไมผมถึงบอกว่ามันโดน buff นะ เข้าห้องซ้อมก่อนนะครับ นะทุกคน ผมว่าเจ้าปืนตัวเนี้ยมันแอบได้ buff เงียบๆอะเดี๋ยวดูนะ bug ตัวเลขเห็นไหม damage จริงๆมันเท่าไหร่26ใช่ไหมเมื่อกี้แต่พอยิงเนี่ยช่วงหน้าอกเนี่ยช่วงราวนมขึ้นไปเนี่ย32นะทุกคน แรงไหมล่ะ ลงมาหน่อยก็27เนี่ย กลางหน้าอกนี่คือ32อะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่เลยนะ20 เมตรนะ ระยะนี้เจอบ่อยใน MP นะ ทุกคนดูนะ น่ะ31อะ แรงไหมล่ะทุกคน เหมือนมันโดน nerf ไอ้โดน buff มาจากเมื่อก่อนที่ผมเล่นนะมันก็ยัง damage แค่26 27ยิงระยะเนี้ยนะ เนี่ยแต่ดูตอนนี้ดิทุกคน ดีมากๆเลยนะทุกคน อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะกดค้างให้ดูนะเซตที่ผมแต่งนะยิงไกลยิงใกล้มันได้ดียังไงเนี่ยอันนี้ผมจะยิงแบบคุมปืนนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ถึงจะดีดหน่อยแต่มันก็เอาอยู่นะทุกคนคุมง่ายอะ และแถมที่สำคัญเนี่ย damage อะทุกคนเนี่ยดูดิเนี่ย ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน gameplay กันเลยนะครับไปดูกันเลย มาครับทุกคนมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับกับเจ้าโหมด Team Deathmatch นะครับผมมาเลยมาดูกันครับพี่น้อง
Team Deathmatch.
Changing mag.
ผมจะเล่นกึ่งโซนแคมป์หน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันโหมด team death นะผมก็ไม่อยากแจกเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเคยครับ พูดทุกคลิปเกมแรกของวัน <laughs> อาจจะไม่แม่นนะเกมแรกยังไม่ได้วอร์มนี่เป็นไงล่ะ พอไม่ได้วอร์มมันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เสร็จเพื่อนเราไปนะครับ ผมว่าเจอแน่เลย ขวามือมีไหมมีไหม ดูก่อนขวานั่นไงเห็นแล้ว นี่ไง เอาละตัวแรกมาละ2 3 4เดี๋ยวก็ต้องไหลมาแล้วทุกคนคอยดูนะ กึ่งแคมป์ไว้หน่อยป่าเธอไม้ดักไว้ก่อนครับ เหมือนเพื่อนจะยิงกันอยู่ มีแน่อย่างเงี้ย ค่อยๆไปค่อยๆไปนะทุกคน หน้าขาวบ๊วมาดิมาดิ เดี๋ยวนี้พวกระเบิดแฟลชอะไรมันก็โดน nerf ไปเยอะนะทุกคน จากเมื่อก่อนนะแม่งทั้งหน้าจอนั่งไออะไรอะทั้งหน้าขาวทั้งโดน slow โหโคตรรำคาญนะ นี่ไงมาแน่ นี่ CBR4 นี่ก็ยังแบบเหมือนเป็น meta เลยนะทุกคนตอนนี้ไม่เหมือนแล้ว ผมว่ามันไปเลยแหละ <chuckles> กึ่งๆไว้ก่อนนะครับ เราวิ่งลูดกับไอ้ระยะใกล้ๆกับ CBR4 เนี่ยยังไงเราก็แพ้นะทุกคน นี่ไงโผล่มาแล้วเพื่อน เอ้าไงล่ะ เดี๋ยวเพื่อนช่วยนะ ไคโลนะครับ ได้รับการบัฟขึ้นมานี่โหดมากๆเลยนะทุกคนลองไปเล่นกันได้นะครับ นี่ไง นั่งดักรอเหรอเพื่อนนั่นเห็นแล้วเขาโผล่มาไหมนี่ไง ระยะนี้ก็ต้องใช้หลายนัดหน่อยนะทุกคน <chuckles> โอ้ ดีนะเพื่อนเราเห็นนะ ผมไม่เห็นเลยเมื่อกี้ จริงๆอ่ะเกมเนี้ยผมก็เล่นไม่ค่อยโหดหรอกนะทุกคนไอเกมที่เล่นโหดๆเล่นดีๆอย่างเงี้ยคิว 40-50 ตัวผมไม่ได้ถ่ายมาลงอ่ะ คือแบบบางทีผมจะถ่ายปุ๊บแม่งก็เล่นไม่ค่อยออกอะ <laughs> เกมไหนที่เล่นออกอะดันไม่ได้ถ่ายนะทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนอย่าไปใส่ใจครับบางทีอะก็มีกากบ้างเก่งบ้างครับทุกคน เกมเนี้ยผมก็ตั้งใจมาให้ดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งตลอดอะบางทีผมก็ตายผมก็เป็นภาระทีมทุกคน เพราะฉะนั้นก็ทุกคนอย่าไปใส่ใจครับเวลาแบบฝีมือเรามันก็มีขึ้นมีลงอะ เขาเรียกว่า top form low form อย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเกิดคุณแบบฟอร์มตกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดคนในเกมนะเวลามันด่าคุณอะว่าเฮ้ยเล่นกากว่ะแจกว่ะอะไรเงี้ยด่ามาอย่าไปสนใจนะครับเพราะคนพวกนี้มันแค่คนแค่อะไรแค่คนในเกมอย่าไปสนใจนะทุกคน อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับ ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเก่งได้หมดแหละ เป็นกำลังใจให้ครับนี่คำพูดพระเอกไปแล้วผมอะ <chuckles> ครับมาดิครับกลับมาสู่เกมเลยดีกว่าปล่อยเคนายไปแล้วทุกคน เอาว่ามือผมเริ่มมาวะมันจะเห็นแล้ว นี่ไง ผมเพิ่งฆ่าคุณไปนะเมื่อกี้เกิดใหม่เหรอเพื่อน โซนข้างบนโอ้โหบานบาน หมาไปเคนายไปเรียบร้อย อะไรอะไรอะไรเพื่อน อะไรวะนะลูกมะกอกหรืออะไรวะ <chuckles> ปามาซะเหลืองเชียว
Enemy in sight.
ไหนอ๋อเฮ้ย สไลด์หลบไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผมเห็นแล้วอะไรอะไรเพื่อนง้างมาแต่ไกลโมโลทอฟ อืม ยังไงครับ อืม เลือดเหลือน้อยๆผมก็ไม่น่าไปห้าวเนาะ <chuckles> อ๋ออยู่นี่ไงนี่ไง เสือตลบหลังรู้จักไหมเพื่อน <chuckles> ปล่อยเลเซอร์โซนไปก่อนนะผมอะ อืม ปล่อยไปมั่วๆเผื่อได้คิว อา คะแนนทีมผมนำโด่งนะทุกคนแต่ก็ต้นเกมนี่ค่อนข้างโดนเขานำนะ ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อนอื้อฮือ อยู่ในท่อโยกเขาไม่ได้โอ๊ะนั่นไง มัวแต่ดูข้างหน้าลืมดูซ้ายมือเลย อื้อฮือ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าให้เขานำมานะเว้ยเอาดิเอาดินี่ไง
Changing mag, cover me.
ระยะนี้โอ้โฮโดนไป4นัดยังไม่ตาย วัดกันไหมล่ะเพื่อน
Targets in sight.
เอาเปล่าล่ะโผล่มาดิโผล่มาดิมาดิเอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะนี่ นัดสุดท้ายเข้าหัวพอดี ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่าง มากๆเลยนะครับ มาดิเพื่อนปล่อย Swarm ไป เรียบร้อย แล้วก็จบไปนะครับเป็นทีมผมที่ชนะนั่นเองและคนที่ได้ MVP ก็คือผมนั่นเองครับผม เป็นไงครับ ผมบอกแล้วบางช่วงก็มีช่วงเก่งช่วงกากอะคลิปเนี้ยก็ยังไม่ top form ผมเท่าไรนะ บางเกมอะผมเล่นทุกคนเชื่อไหมผมไม่เคยตายเลยนะ คิว40-50ตัวยังไม่ตายจริงๆผมไม่ได้โม้นะ กระสุนก็ไม่หมดหรอกเพราะผมเก็บปืนชาวบ้านเขาใช้ตลอดอะเออแม่งมือขึ้นจะจัดแต่ดันไม่ได้อัดคลิปเนี่ย <chuckles> ก็จบกันไปนะครับ <coughs> กดไป18ตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ